กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายอดิพงษ์ ฐิติพิทยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอกระสัง อำเภอพระพลาชัย อำเภอห้วยราช ตำบลไพศาลของอำเภอประโคนชัย พรรคภูมิใจไทยกับผมขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนใน2ประเด็นดังต่อไปนี้ครับ 1. ปัญหาเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้น ด้วยได้รับแจ้งจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า ปัจจุบันนี้สินค้าจำเป็นต้องกินต้องใช้ มีราคาแพงขึ้นมากครับ เนื่องจากน้ำมันแพงขึ้นทุกวัน ทำให้สินค้าอื่นๆมีราคาเพิ่มขึ้น เนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่ก็แพงขึ้น เพราะเนื้อหมูแพงคนถึงหันมาบริโภคเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าอื่นๆอย่างเช่น ปุ๋ย แก๊สหุงต้มน้ำมันพืชผักพริกแม้แต่ทั้งผงซักฟอกหรือมาม่าเตรียมปรับราคาขึ้นตามกัน ประชาชนเดือดร้อนมากครับ ข้าวของแพงค่าแรงเงินเดือนเท่าเดิม บางราย ไม่มีรายได้เพราะตกงานจากผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยซ้ำ จึงขอนำเรียนไปยังกระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีมาตรการช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยครับ 2. ปัญหาความเดือดร้อนเนื่องจากการเพาะปลูกข้าวสืบเนื่องจากปีนี้หน้าฝนมาเร็ว ตรงกับฤดูเพาะปลูกของชาวนาทำให้พันธุ์ข้าวที่หว่านไปแล้วโดนน้ำท่วมเสียหายหมดครับพี่น้องชาวนาเดือดร้อนมากครับไม่มีพันธุ์ข้าวที่จะหว่านใหม่หากจะต้องไปซื้อ ตอนนี้พันธุ์ข้าวราคาสูงมากครับจึงขอนำเรียนไปยังกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาพันธุ์ข้าวในราคาที่ถูกหรือนำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับนางสาวน